สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูแปรบ้านนวดไทยหัวใจเพชรนะคะ วันนี้นะคะที่รัสเวียนะคะเมืองเมืองรัสเวียนะคะ ประเทศรัสเวียเนาะฝนตกนะคะ ตื่นเช้ามาเมื่อเช้าแปรก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ว่าฝนตกนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันทำงานของแปรนะคะแปรก็กำลังจะเดินทางไปทำงาน สวัสดีค่ะ คุณแม่พวงเพชรวันนี้เป็นวันทำงานของแปรนะคะ แล้วก็เช้านี้ที่ เมืองลิกาประเทศรัสเวียฝนตกนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะ อ่า อ่าพี่ๆเพื่อนๆคะแปรจะบอกว่าอ่าคำว่าโอกาสเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากเลยนะคะ อย่างเช่นฝนตกน่ะเราก็จะเห็นว่า ถ้าฝนตกตามชนบทเนาะตามชนบทเขาก็จะนำต้นพริกต้นมะเขือ หรืออะไรที่เขาเพาะเตรียมไว้น่ะไปไปปลูกใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงที่อ่าฝนฝนตกเนี่ยดินมันก็จะดินอ่าก็จะเย็นเนาะการที่เราปลูกอะไรอ่ะมันก็จะงามงามเร็วนะแล้วก็อากาศมันก็จะมันก็จะชื้นอ่ะนะหมายถึงว่าอากาศอ่ะมันไม่ร้อนนะมันไม่เผาใบพืชมันไม่ทำให้อ่ะต้นพริกต้นมะเขือที่เราเอาไปปลูกน่ะคายและเหยน้ำเร็วเพราะฉะนั้นชาวชนบทนะคะเขาก็จะนำต้นพริกต้นมะเขือเวลาฝนตกเขาก็จะนำไปปลูกเนาะตามจอมปลวกอะไรบ้านบ้านเราตามชนบทเขาก็จะเอาไปปลูกที่โพนนะนะ <laughs> ทีนี้ แล้วพอหน้าแล้งล่ะอ่าพอหน้าแล้งก็จะไม่เหมาะกับการปลูกพืชนะนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อ่า เขาธรรมชาติเขาก็จะให้สิ่งที่อ่าดีกับมนุษย์เสมออย่างเช่นการไปจับเขียด การไปอ่าคล้องกระปอม <laughs> บ้านหนูเขาเรียกว่ากระปอมนะคะภาษากลางเขาเรียกว่ากิ้งก่านะคะคือ อ่าสิ่งเหล่านี้ก็จะสอนให้เรารู้ว่าถ้าคุณอยากกินกบกินเขียดตามธรรมชาติแล้วให้เขาอร่อยมันน่ะ หมายถึงว่าเขามีไขมันสะสมนะคะไม่คาวไม่กุยไม่สาบเนี่ยคุณจะต้องไปจับหน้าแล้งนะคะเพราะว่า ถ้าคุณไปจับหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยเขาจะยังไม่มีไขมันเขาก็จะแบบเวลาเอามาทำกับข้าวมันก็จะมีกลิ่นแบบคาวๆไม่อร่อยอย่างนี้นะคะแต่ว่า เนี่ยแหละค่ะไปจะบอกว่าจริงๆแล้วคำว่าธรรมชาติไอ้คำว่าโอกาสนะมันมีอยู่ในธรรมชาติโดยที่เราเรียนรู้จากธรรมชาติอย่างวันนี้ฝนตกนะคะ <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยฝนตกไม่อยากไปทำงานแต่สำหรับแปรไม่มีผลค่ะ <laughs> ถ้าแปรจะไปที่ไหนสักที่นะคะไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกอยู่ที่นี่ค่ะ <laughs> อยู่ที่ใจนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องทำไมแปรเชิญอ่าทำไมแปรถึงเชิญชวนให้ทุกท่านอ่าออกมาบอกผู้คนว่า เราทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะเราทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะอ่าพอเรา พอเราคิดแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราขาดน่ะมันก็จะเริ่มคิดออกว่าเราต้องเตรียมอะไรอย่างวันนี้นะคะไปออกมาจากบ้านแบตเตอรี่ แปน้อยไปก็เนี่ยค่ะแปก็หามา support นะคะแปจะบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอ่าแบตเตอรี่สำรองนะคะคุณแม่ คือเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะแบตเตอรี่เราอาจจะหมดกระทันหันเพราะฉะนั้นการที่เรามีแบตเตอรี่สำรองเตรียมติดตัวไว้ตลอดก็คือการเตรียมพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งน่ะพอเราคิดและก็ลงมือทำถ้าเราขาดสิ่งเหลือสิ่งใดมันก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะคิดได้ว่าเออวันนี้ไปซื้ออ่าขาตั้งกล้องอ่าอีกสักสองสามวันหรือว่าอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็ไปซื้ออ่าแบตเตอรี่สำรองอย่างนี้นะคะทันทีที่ เราลงมือทำ จะมีสิ่งต่างๆมา support มาสนับสนุนให้เรา อ่า การการคิดของเราการลงมือทำของเราน่ะ อ่าลื่นไหลนั่นเองนะคะอย่างตอนนี้ อ่าคุณแม่พวงเพชรขอยกตัวอย่างนะคะคุณแม่พวงเพชรตัดสินใจที่จะออกมาบอกผู้คนว่างานของคุณแม่คืออะไรนะคะคือการอ่างานของคุณแม่ก็คือหลักๆก็คือนวดไทยใช่ไหมเสร็จเสร็จแล้วก็คือการไปดูแลคุณแม่หลังคลอดก็จะบอกว่าสิ่งที่คุณแม่ทำดีมีคุณค่ามากเพราะว่าผู้หญิงที่ อ่าตั้งครรภ์แล้วคลอดออกมาเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาแบบ คือเป็นช่วงเวลาที่ผู้หญิงอ่อนแอมากก็คือช่วงที่คลอดลูกนี่แหละค่ะแม่เพราะฉะนั้นการที่มีคนคนหนึ่งไปดูแลไป take care ช่วยเขาอ่าไปอาบน้ำให้เขาไปสัมผัสหรือว่าไป ไปปาบ้านบ้านค่อยเขาเรียกว่าไปประคบประหงมนะคะเป็นช่วงที่ผู้หญิงอ่อนแอเพราะฉะนั้นการดูแลคุณแม่หลังคลอดจึงเป็นงานที่มีคุณค่ามากนะคะเพราะว่าบางทีสามีก็ต้องไปทำงาน คุณพ่อคุณแม่ของเขาก็อาจจะ แก่แล้วเนี่ยนะคะไม่มีกำลังที่จะมา support มานั่งเฝ้าลูกดูอาต้มน้ำสมุนไพรให้ลูกอาบนะคะเพราะฉะนั้นปาจะบอกว่างานของเราดีและมีคุณค่ามากเลยนะคะการออกมาบอกผู้คนไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายเลยนะคะแต่ว่า ถ้าเราไม่ออกมาบอกผู้คนแล้วแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราทำน่ะดีบางคนเขาอาจจะแบบเอออยากจะแบบ อยากจะหาคนดูแลแต่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นการออกมาบอกผู้คนในโลกออนไลน์ในหน้าเพจของคุณน่ะ ก็คือคุณก็จะได้กลุ่มเป้าหมายที่เจาะจงนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของร้านมีกิจการแล้วเป็นเจ้าของร้านนวด คุณจะต้องออกมาทำนะคะเพราะว่า นะคะเพราะว่าหนึ่งละคุณ ลูกค้าของคุณก็จะได้รู้ว่าร้านของคุณเปิดขึ้นมา ทำอะไรนะคะ <laughs> ทำอะไร <laughs> อย่าลืมนะคะว่าบ้านเรานะเปิดอ่าเปิดร้านนวดไทยบังหน้าเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้น อ่าป้าจะบอกว่าคนที่ทำอย่างนั้นเขาไม่กล้าเอาหน้าเขาออกมาพูดหรอกนะคะเพราะว่าทันทีที่เขาโผล่ออกมาแล้วพูดในสิ่งที่มันไม่ใช่พูดในสิ่งที่มันขัดกับการกระทำเขาก็จะถูก อ่าผู้คนออกมาแบบโจมตีนะคะ จึงไม่แปลกหรอกนะคะที่เจ้าของร้านหลายๆที่จะไม่กล้าออกมานะคะ ไม่กล้าออกมาพูดแต่ทีนี้ป้าจะบอกว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านแล้ว เป็นพนักงานด้วยหมายถึงว่าเป็นเจ้าของร้านด้วยแล้วก็ทำงานนวดด้วยตัวเองแล้วถ้าเกิดว่ามีแต่ลูกค้าแบบ เซาเรื่องเยอะอะไรเงี้ยมาให้เรานวดนะมันก็ไม่ดีเนาะจริงๆเราทำงานวันวันหนึ่งมันก็ทำนวดได้ไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นการออกมาบอกผู้คนมันก็จะเป็นการคัดกรองลูกค้าไปในตัวนะคะได้ได้กลุ่มลูกค้าที่ตรงเป้าหมาย ตรงเป้าหมายที่เราอยากจะให้คุณค่าเขาจริงๆนะนะคะ และถ้าวันนี้คุณยังเป็น พนักงานนะคะไม่ใช่เจ้าของร้านนะคะแต่เข้าใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยเขาทำงานเป็นคิว เขาทำงานเป็นคิวนะคะหมายถึงว่าถ้าถึงคิวเราเราก็ได้งาน ถ้ายังไม่ถึงคิวเราเราก็ไม่ได้งานเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆคนคิดว่าทำไมต้องออกมาทำด้วยล่ะครูแปร ก็คือนอนรอลูกค้าก็ได้อยู่แล้ว ก็ใช่ค่ะแต่ถามว่า ถ้ามีลูกค้าเจาะจงมาว่าจะนวดกับคุณ เจ้านายเขาก็ต้องให้คุณขึ้นงานใช่ไหมคะ เจ้านายเขาก็ต้องให้คุณขึ้นงานให้คุณรับงานไปเหมือนแปรทำงานอยู่ที่สนามบินถ้ามีลูกค้ามาจองต่อให้ไม่ใช่เป็นช่วงที่แปรเข้ากะ เขาจะอีเมลมาบอกว่าเป็นลูกค้าจากญี่ปุ่นนะคะเขาจะอีเมลมาเลยว่าฉันจะลงเครื่องเวลานั้น ซึ่งบางทีเราออกกะไปแล้วเราก็ต้องอยู่รอท่านแล้วก็บอก reception ว่าลูกค้าฉันเขาจะมา transit ที่นี่เขามาจากญี่ปุ่นนะเขาจะไปที่ไหนต่อก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเขาจะเขาจะมานวดกับฉันเวลานี้เราก็ต้องอยู่นวดท่านนะคะนวด oil สองน้ำสองชั่วโมงนะคะอันนี้คือสิ่งที่ปาจะบอกว่า เจ้านายทุกที่อยากได้พนักงานที่มีคุณภาพเขาจ้างเรามาให้ทำในสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นการออกมาบอกผู้คนว่าฉันทำงานนวด งานของฉันดียังไงมีคุณค่ายังไงกับผู้คนไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมาย ไม่ใช่เรื่องที่ผิดศีลธรรมนะคะแต่เป็นการบอกคุณค่าว่าเราเป็นใครทำงานอยู่ที่ไหนตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่ร้านสยาม นะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าที่โทรเข้ามาน่ะมาจองบอกว่าฉันจะนวดกับ Amornrat ถ้าวันนี้ไปเต็มเจ้านายก็ต้องบอกว่าวันนี้เขาเต็มเธอจะนวดกับคนอื่นได้ไหมนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราสร้างให้กับร้านไงคะ หนึ่งละเราก็ได้เจ้านายก็ได้ นะคะคือคือตอนนี้สิ่งที่ไปทำอยู่ที่นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือเราก็ได้ลูกค้าที่ดีมีคุณภาพลูกค้าที่โทรมาจองแต่ละคนน่ะ มีแต่ระดับเกรด เอ ทั้งนั้นนะคะเป็นเจ้าของโรงแรมเป็นเจ้าของกิจการเป็นอ่า manager เป็นอ่า คือเป็นนักนักธุรกิจนะคะที่เขาเดินทางมาอาจจะมาประชุมที่เมืองริก้าหรืออาจจะมาทำธุรกิจ แต่ว่าดูการแต่งกายดู accessory ดูกระเป๋าดูอ่าของใช้ที่เขาวางน่ะ ไม่ใช่ลูกค้ากระจอกนะคะ เป็นลูกค้าเกรดเกรดดีเลยค่ะเพราะฉะนั้น ก็ต้องถามว่า คุณจะนั่งรออ่าลูกค้าที่เจ้านายส่งให้ที่เหลือจากเพื่อน ก็แล้วแต่ค่ะ แต่สิ่งที่แปลทำแปลเห็นเลยว่ามันแตกต่างจากตอนที่ไม่ได้ทำมากนะคะ ทีนี้พอทุกคนโทรมาก็ใครก็จะนวดกับอมรรัตน์ใครก็จะนวดกับอมรรัตน์แล้วคุณค่าเราอยู่ตรงไหนไหมรู้ไหมคะ เจ้านายเขาก็ต้องอยากให้เราอยู่กับเขานานๆ เพราะว่าเราทำประโยชน์ให้เขาได้เยอะ และอีกอย่างแปลก็ภาคภูมิใจตรงที่ว่า แปลได้ทำให้คนต่างชาติได้สัมผัสถึงคำว่านวดไทยอย่างแท้จริงนะคะแปลไม่รู้ว่าที่อื่นเขานวดยังไงนะคะ บางทีก็จะมีนะคะ ลูกค้าใหม่ก็จะเจอแจ็คพอตแต่แปลก็จะบอกว่า I don't know where you go massage but my salon only original Thai massage sorry sir uh, I I understand you want special massage but I cannot because I stay here eleven year old I never do ก็ต้องบอกเขาไปตามตรงว่า ฉันรู้ ฉันเข้าใจว่าเธอเคยไปนวดที่อื่น แต่ฉันทำงานอยู่ที่นี่ สิบเอ็ด ปี ฉันทำงานนวดไทย original นวดไทยดั้งเดิม ขอโทษนะเสอ ฉันไม่เคยทำอย่างที่เธอขอ ฉันทำให้ไม่ได้ เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจนะคะ ลูกค้าเกรด A การพูดแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะไม่เข้าใจ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการที่เราให้เกียรติตัวเองว่า ขอโทษนะเสือฉันไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับตัวเลข ถ้าเขาถามว่า how much ถามคืนเลยค่ะ how much for what ถ้าเขาถามว่าเท่าไหร่เธอถึงจะทำไม่เกี่ยวกับตัวเลขค่ะครับถ้าก็ถามคืนเลยว่าเท่าไหร่เพื่ออะไรสำหรับอะไร I don't want sorry นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าที่แบบเขามาลองนะนะคะ ว่าร้านเรามีจริงๆไหม เขาก็อาจจะไม่มาอีก แต่ถ้าลูกค้าเขาเขาอยากมานวดจริงๆ แต่เขาอยากรู้ว่าเราจะนวดจริงๆไหม เพราะมันเคยมีนะคะ ลูกค้ามานวดจริง ๆ แต่หมอก็จะทำให้เขาอะค่ะ มีนะคะ ไม่ใช่ว่าแปมไม่เคยเจอเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่า ลูกค้าอยากมานวดจริง ๆ แต่พอเขาหงายขึ้นมาก็จะทำให้เขาซะงั้น จนลูกค้าน่ะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ใส่ผ้าขนหนูวิ่งหนีออกจากห้องมาก็เคยมีนะคะ แต่ไม่ใช่ร้านแปรค่ะ เป็นที่อื่น อันนี้น่าเกลียดมากเลยนะคะ ซึ่งป้าจะบอกว่าเวลาที่แปรเชิญชวนออกมาอ่าพูดทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่กล้าออกมา เพราะว่าเขามีความผิดที่ฝังอยู่ในใจเขาไงคะว่าเขาทำไม่ดี การที่เขาจะออกมาบอกผู้คนว่าออกมาทำดีนะคะ งานที่ฉันทำดี มันก็คือการที่เขากลืนน้ำลายที่เขาถ่มลงไปแล้วเอากลับเข้ามากินอีก นั่นเองนะคะ วันนี้ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันดี แล้วมีอะไรต้องต้องไม่กล้าออกมาพูดล่ะคะ ไม่มีนะคะ อย่าเอาความคิดลบๆมาบล็อก บางทีเราคิดว่า เออเป็นพนักงานไม่ต้องทำแต่ป้าจะบอกว่าเมืองไทยลูกค้าตามหมอนะคะ ถ้าคุณทำงานอยู่ที่นี่แล้วคุณเป็น number one คุณเป็นดาว ต่อให้วันหนึ่งคุณออกไปร้านอื่น ลูกค้ากลุ่มนั้นเขาตามไป แล้วถามว่าถ้าคุณจะลาออกแล้วลูกค้าคุณเยอะมากเจ้านายเขาจะให้คุณออกไหมคะเขาก็ต้องอยากให้คุณอยู่ สิ่งที่เขาจะให้คุณอยู่เขาก็ต้องแลกด้วยสิ่งที่เราจะต้องได้เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นอ่า อ่าให้ให้ลูกค้าที่ดีขึ้นหรือ ให้รายได้ที่ดีขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณไปทำงานอยู่ที่อื่นคุณย้ายที่ไปแล้วมีลูกค้าตามมาเป็นเยอะเลยมาจากที่เดิมแล้วเป็นลูกค้าเกรด เอ ทั้งนั้นเลยอะนะคะเจ้านายคนใหม่เขาก็ต้องปลื้มเขาก็ต้องอยากให้คุณทำ ทำงานกับเขานะคะ โอเคไหมแล้วทีนี้ป้าจะบอกว่าการที่คุณออกมาเปิดเพจน่ะ มันก็เหมือนการที่คุณสร้างบริษัทเล็กๆของคุณขึ้นมา โดยไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องเช่าร้านนะคะ เพียงแต่คุณเข้ามาบริหารจัดการหน้าเพจของคุณว่าคุณทำอะไรที่ไหนยังไงต่อให้คุณเป็นเจ้าของร้านเป็นพนักงานคุณมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในบริษัทที่ชื่อว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในช่องของฉัน นะคะไม่ได้อย่าเอามาบอกว่าฉันไม่ใช่เจ้าของร้านทำไมฉันต้องทำฉันเป็นเจ้าของร้านอีโก้สูงอยู่แล้วทำไมฉันต้องลดตัวไปทำไม่เกี่ยวนะคะอยู่ที่นี่ค่ะอยู่ที่ความคิดนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ไม่มีอาชีพอะไรการันตีแน่นอนนะคะวันนี้เราอาจจะทำงานดีมีลูกค้าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่คุณออกมาเปิดบริษัทของตัวเองเล็กๆในเพจนะคะแล้วก็ออกมาบอกผู้คนเป็นการที่คุณสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองตอนนี้ฝนเริ่มจะมาอีกแล้วนะคะ <laughs> เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับตัวของคุณเองต่อให้คุณทำงานอยู่ที่นี่มันก็คือการสร้างฐานของคุณตั้งแต่อยู่ตรงนี้แต่ถ้าวันหนึ่งคุณออกไปอยู่ที่อื่นสิ่งที่คุณทำหรือที่เรียกว่าอย่างแปรเปิดเพจที่ชื่อบ้านชื่อว่าบ้านนวดไทยอันนี้ก็คือบริษัทของแปรต่อให้แปรไม่ได้อยู่ที่รัสเวียแปรกลับไปอยู่ที่บ้านแปรก็สามารถสานต่อธุรกิจของแปรโดยดูแลดูแลโดยครูแปรหมอนวดไทยหัวใจเพชรไม่ต้องมีพนักงานให้ยุ่งยากให้ปวดหัวเราอยากทำให้ดีเราก็ทำได้ นะคะ เราอยากคือไม่ต้องมาเสียภาษีเหมือนบริษัทไม่ต้องมาจ้างพนักงานไม่ต้องมาสรุปยอดว่าเดือนนี้ต้องอ่ารายจ่ายเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่บวกลบกบหนี้ขาดทุนไหมไม่ต้องนะคะขอเพียงคุณใส่ใจได้ดูแลออกมาบอกผู้คนอย่างสม่ำเสมอต่อให้ไปออกจากร้านสยามไปอยู่ที่เมืองไทยแล้วไปไปเปิดร้าน คนก็รู้จักไปเยอะแล้วเพราะว่าไปเริ่มมาได้สี่เดือนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแปลขอเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของร้านหรือเจ้าของ กิจการอะไรก็ช่างนะคะ ออกมาบอกผู้คนนะคะต่อให้คุณมีสวนผลไม้ผลไม้มีร้านตัดผมการออกมาบอกผู้คนไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแต่เป็น คนเขาจะเห็นด้วยซ้ำว่าคุณภูมิใจในอาชีพของคุณนะคะเขายินดีช่วยและสนับสนุนนะคะคนคิดดีทำดีไม่มีใคร ที่ไม่เห็นด้วยล่ะค่ะนอกจากคนที่เขาเอิญว่าอย่างละพี่หมูย่านคนได้ลืน <laughs> ไม่ออกมาทำแล้วยังกลัวคนอื่นได้ลืนอันนี้เอานั้นก็แล้วแต่เขานะคะเขามี mindset ไม่ดีนะแล้วก็ไปก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เริ่มออกมาทำแล้วนะพี่หมูเมื่อเช้าไปก็จัดปาร์ตี้อ่าไลฟ์ของพี่หมูแล้วนะคะก็ ขอให้พี่หมูมีกำลังใจนะคะเพื่อนก็คือเขาก็อาจจะหมดวาระของเขาเนาะหมายถึงว่าเขามีปัญหาด้านสุขภาพอะไรอย่างนี้ ก็การเดินทางกลับเมืองกลับบ้านเมืองเขาก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะดีกว่าให้เขามา ทุกข์ทรมานแล้วก็เหงาใจอยู่ต่างแดนนะคะก็ก็ขออวยพรให้เพื่อนพี่หมูเดินทางกลับถึงอินโดนีเซียโดยปลอดภัยนะคะส่วนพี่หมูก็ พวกเราก็ขอส่งกำลังใจให้พี่หมูทุกคนนะคะทีมหมอนวดไทยหัวใจเพชรนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่หมูตอนนี้รถ <laughs> รถกวาดอ่ารถกวาด ใบไม้เริ่มมานะคะเสียงก็จะดังนะคะ พี่หมูออกมาทำบ่อยๆนะคะถ้าเวลาว่างตรงกันไปก็จะเข้ามาเชียร์นะแต่ว่าถ้าเวลาว่างไม่ตรงกันไปก็จะเข้ามาดูมาให้กำลังใจนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกบ่อยๆไม่มีอะไรหรอกค่ะที่เราไม่เก่งนะคะโอเคแปก็ขอให้พี่ <laughs> พูดแข่งเสียงรถนะคะอันนี้เป็นรถกวาดใบไม้นะคะที่สนามสนาม ตรงนี้จะเป็นสนามบาสเนาะแล้วก็เป็นสวนสาธารณะนะคะไปก็จะกำลังจะเดินทางไปทำงานก็เลยแวะทักทายนะคะเพราะฉะนั้น อ่าขอทักทายผู้คนนิดนึงสวัสดีค่ะตอนนี้มีอยู่ห้าท่านนะคะคุณแม่พวงเพชรยังอยู่นะคะคุณแม่พวงเพชรออกมาทำนะคะไปเป็นกำลังใจนะมีอะไรอ่ะมีอะไรที่สงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจสายตรงหาแปลได้นะคะคุณแม่พวงเพชร พี่แนนซี่ก็ยังคงไปเก็บหน่อไม้ทุกวัน <laughs> แล้วก็เอามาแกงอวดน้องนะตอนนี้ไปพูดแข่งเสียงรถนะคะตอนนี้กำลังจะผ่านไปนะโอเคไปก็ออกมาพูดทุกวันนะตอนแรกไปก็หลงเนื้อนะพี่หมูตอนแรกไปก็หลงคลิปเพราะว่าใจแปมาจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์นะคะ แปจะบอกเทคนิคนะคะในการที่พูดให้ลื่นไหล ให้เอาจิตของเรามาอยู่ที่ตัวเราอย่าไปโฟกัสที่โทรศัพท์อย่าไปดู <laughs> อย่าไปดูตาตัวเองในโทรศัพท์มันจะลืมนะคะเหมือนเราจ้องนะคะแต่ว่าจิตเรานะคะจิตเราให้อยู่ที่ใจของเราว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเราไปจ้องตัวเองในโทรศัพท์เราจะหลงค่ะ <laughs> เราจะหลงนะคะเราจะหลงเนื้อเราจะลืมบทนั่นเองนะคะแต่ถ้าเรามองโทรศัพท์แต่ว่าจิตจิตเราอยู่ที่ตัวเรานะคะเราก็จะแบบเออ ไม่หลงเนื้อตอนนี้เขาก็จะมาทำงานกวาดสนามแล้วนะคะ <laughs> เขาจะมากวาดสนามแล้วนะ <laughs> แต่คงต้องไปแล้วนะคะโอเคขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะด้วยรักและห่วงใยส่งกำลังใจถึงทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ